อันนี้เป็นขนมปังที่เราปิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่น่ากินมากเลยนะ แล้วก็ จะมีตัว ที่ปัดเนย เอาเนยเค็มนะครับ เนยเค็ม แล้วก็ ขึ้นก่อน ยำส้ม แล้วก็ช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็ น้ำเชื่อมเมเปิลด้วย โอ้น่ากินมากนะครับ แล้วก็จะมีตัวมัฟฟินหนึ่ง แพนเค้กหนึ่ง กินเยอะมาก ต้องโกนะครับ แล้วก็มี ครัวซองร้อนๆ โอเคเราไปดูมุมเด็กดีกว่าครับ โอ้ น่ากินมากนะครับ มีนักเก็ตให้กินด้วย นี่นะต้องวาง นักเก็ตนะครับ โอ้ ข้าวผัดไม่มีที่แล้ว เดี๋ยวเอาจานเด็กมาใช้แล้วกัน เด็กน่ารักมาก โอเคครับ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวไปกินกันดีกว่า อะไรครับ โอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตัวโรงแรมนะครับ สวยมากเลยนะ ก็เดี๋ยว จะมา กินขนมปังกันนะครับ เนี่ยบรรยากาศริมทะเลนะ แล้วก็วันนี้เรามานั่งข้างนอกนะครับ นุ่มอร่อย ทำเค้กครับ กินกับซอสช็อกโกแลต นี่เป็นโกโก้ผสมนม เค้กกล้วยหอมก็มี โอ้ ลองชิมโดนัทกันนะครับ อร่อยมากครับยำส้ม โอเค นี่อะไรเนี่ยปลาท่องโกปลาท่องโก มีความกรอบอยู่นะครับคือว่าจะนิ่มนะแต่ก็โอเคก็ บรรยากาศเนี่ย สุดยอดมากเลยนะก็ใครที่มาพักเนี่ยก็แนะนำนะว่าให้มากินเนี่ยด้านนอกเนี่ยคือแบบบรรยากาศเนี่ยดีมากๆเลยแล้ววันนี้ก็อากาศแจ่มใสด้วยนะครับ สุดยอดมากๆ โอเคครับเดี๋ยวไปกันต่อนะครับ อันนี้เราก็นอนพักครบ2คืนแล้วนะแล้วก็อันนี้เราก็จะเตรียมเช็คเอาท์นะครับรู้สึกว่าประทับใจมากนะหลับสบายแล้วก็เตียงที่นอนเนี่ยนุ่มมากเลยนะครับแล้วก็มีสบู่มียาสระผมเนี่ยครบครันแล้วก็เมื่อวานเราก็ได้ไปว่ายน้ำสระว่ายน้ำมาด้วยนะครับรู้สึกว่าชอบแล้วก็ประทับใจมากเลยนะก็สำหรับใครนะครับที่แบบมีโอกาสเนี่ยก็คือ มาเที่ยวที่ศรีราชานะครับก็แนะนำโรงแรม เซ็นทาราศรีราชานะครับชอบมากเลยก็ นี่ก็ขอตัว ไปเตรียมของเช็คเอาท์แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลศรีราชานะครับเราจะมาอันนี้เขามีงานเทศกาลญี่ปุ่นนะเราไปดูดีกว่าข้างในมีอะไรให้ทำนะครับ ก็ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นศาลเจ้านะแล้วก็จะมีตัววิธีสักการะนะครับให้โค้ง2ครั้งปรบมือ2ครั้งแล้วก็โค้งคำนับ1ครั้งนะตามนี้เลยนะก็ให้โค้ง2ครั้งนะครับ แล้วก็ตบมือ2ครั้ง แล้วก็โค้งคำนับอีกรอบนึงโอเค แล้วก็ ให้มาจับเชือกด้วยมือ2ข้างนะครับ แล้วก็สั่น โอเค เรียบร้อยครับ โอเค เป็นกิมมิคน่ารักน่ารักของเซ็นทรัลศรีราชานะ โอเค โอเค เรามาดูตรงนี้นะ <laughs> ตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็ จะมีตัว แมวหรือว่าหมาเนี่ยน่ารักนะฝั่งนึงก็มีต้นไม้นะครับ โอเคครับ อันนี้ก็จะมีตัวสะพานให้มาเดินเล่นนะ แล้วก็เนี่ยน่ารักมากเลยนะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปเดินดูกันต่อด้านนู้นก็มีนะฝั่งนู้นก็มี โอเค ก็จะมีต้นไม้สวยๆนะครับ ก็จะต้นบอนไซนะสวยครับ มีการตกแต่งเป็นโคมไฟสวยๆเลยนะโคมลอยสวยๆนะครับ ตรงนี้เลย โอ้สวยมากเลยนะครับ แล้วก็มีภูเขาฟูจิด้วยนะครับ อันนี้ก็มีป้ายรถเมล์ด้วยนะ ก็โอเคครับบรรยากาศดีมาก โอเค อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ เป็นทางเดินที่เซ็นทรัลศรีราชานะ ก็สวยนะครับ ประดับโคมไฟเนี่ย แล้วก็เดินมา อันนี้บรรยากาศสวยไหมครับ
สวยค่ะชอบมากเลยถึงไม่ได้ไปญี่ปุ่นจริงก็เหมือนได้ไปญี่ปุ่นเนาะ
โอเคครับ โอเค สวยมากเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อนะครับ ว่าเราจะไปที่ไหนกันต่อ วันนี้เราก็มากินร้านจาโยอินะครับ ก็นี่หน้าตาน่ากินมากเป็นเบนโตะนะ เราก็จะมีตัวนี้เป็น น่าจะกุ้งทอดนะครับ กุ้งทอดผัดซอสนะ แล้วก็อันนี้เป็นราเมงแชมเปี้ยนนะครับ เจ้าประจำแต่วันนี้ผมจะมาลองตัว ยูสุหมี่เย็นนะครับ มาลองกันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับ เราจะมาลองกันนะครับ ว่าหมี่เย็นของ ยาโยอินะครับ รสชาติเป็นยังไงนะ ปกติก็ยังไม่เคยกินมาก่อนเลยนะ ใส่น้ำซอสเข้าไปนะครับ เย็นฉ่ำเลยนะครับ ก็มาชิมเส้นกัน อร่อยสดชื่นมากเลยครับ มีความแบบเปรี้ยวของต้มยูสุนะ หอม แล้วก็ ความกลมกล่อมนะครับ แล้วเครื่องที่ให้มาเนี่ยแน่นมาก ใครอยากเติมความสดชื่นนะเมนูนี้เด็ดมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยว เราไปที่อื่นต่อนะครับนี่ก็ไปก่อนนะครับ
อันนี้ก็เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็จะมาพักผ่อนกันนะสำหรับคลิปนี้ก็สนุกมากเลยนะครับ วันนี้ก็จบปิดทริปนะ3 วัน 2 คืนที่ศรีราชานะครับ ชอบมากเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ